คนตลกในความรู้สึกครูนะครูเคยถามเขาว่าเขาสวดมนต์ทำไมนะคะเขาบอกเขาไม่เคยหวังผลอะไรเลยนะคะเขาอะต้องการสวดแค่สบายใจนะคะครูบอกไม่ได้นะคะทุกอย่างมันต้องมีเป้าหมายเราทำเพื่ออะไรนะคะเป้าหมายเราชัดวิธีการมาเอง เราจะเอาแค่ความสบายใจทำงานไปวันๆขอให้มีเงินกินเหรอคะ มีความรักไปวันๆก็ขอให้อยู่ด้วยกันแค่นี้เหรอคะเป้าหมายมันต้องชัดว่าความรักที่เรามีมันจะพัฒนาเราไปด้านใดที่ดีขึ้นถูกไหมส่งเสริมเราไปด้านไหนนะคะงานที่เราทำมันจะทำให้เรามีฐานะดีขึ้นมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะครูเป็นมนุษย์ที่ตั้งเป้าหมาย นะคะเหมือนการสวดมนต์ครูก็ต้องตั้งเป้าหมายถูกไหมคะว่าครูจะทำเพื่ออะไรทำยังไงนะคะครูโซลีก็บอกว่า ก็ ไม่เป็นไรหรอกเอาแค่สวดมนต์แล้วเมื่อกี้ก็มา confirm นะคะว่าสวดมนต์บ่อยๆเริ่มฉลาดนะ <laughs> เริ่มฉลาดรู้จักขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นแล้วรู้จักต่อรองแล้วนะคะให้สำลิดผลง่ายๆนะคะเห็นไหมคะเมื่อไหร่ที่เรากล้าขอนะคะท่านก็กล้าให้จำไว้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาก็ใจนักเลงพอนะ นะคะเรากล้าขอท่านก็กล้าให้แต่ถ้าท่านจะให้เราคู่ควรกับสิ่งนั้นไหม แต่เมื่อไหร่ที่เราพูดว่าเราคู่ควรนะคะแล้วเรากล้าขอด้วยท่านให้แน่นอนครูบอกให้เลยนะคะเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ครูทำมาตลอดชีวิตเลยในการขออ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูเป็นมนุษย์ที่ขอร้องเก่งนะคะอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เก่งนะคะแล้วครูเป็นคนที่ต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เก่งด้วยนะคะ เราสามารถพูดคุยกับท่านได้นะคะแต่เราต้องคู่ควรนะเพราะครูหนึ่งต้องบอกว่าครูเป็นลูกกตัญญูอยู่แล้วใช่ไหมคะครูทำหน้าที่ของตัวเอง 100% ทุกอย่างแล้วนะคะถามว่าครูทำทุกอย่างแล้วดีที่สุดแล้วครูคู่ควรกับสิ่งนั้นก็ประทานมาสิคะก็ประทานมาสิคะรออะไรล่ะคะ <laughs> นะคะเราบอกเลยว่านี่เป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่เราจะต้องมีปัญญาในการพูดคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะการสวดมนต์เนี่ยครูก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะว่าครูทำแบบนี้แล้วแต่ท่านก็จะให้นั่งสมาธิต่อท่านจะให้ทำอะไรต่อถ้าครูช่วยใครให้มาสวดมนต์ได้แล้วครูช่วยใครให้กลับมามีสติได้ท่านก็มีเรื่องที่จะให้พรครูเช่นกันอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ครูขอเหมือนกันนะใช่ไหมนะคะครูเป็นนักขอร้องอยู่แล้วขนาดทุกวันนี้ครูยังขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลลูกให้ครูเลย <laughs> นะคะครูขอร้องเราดูแลเองมันไม่เท่ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลหรอกนะคะเขาก็จะได้คุ้มครองเราลูกเราทุกทิศทุกทางนะคะอภัยอันตรายใดๆที่จะเข้ามาในลูกเราเขาจะดีดออกไปให้นะคะบอกว่าง่ายๆเลยว่าเราต้องรู้จักพูดรู้จักขอร้องแล้วเราก็ต้องทำตัวให้คู่ควรกับสิ่งที่เราขอด้วยค่ะ